โอเคฮะ ตามผลโหวตวันนี้เนาะ ฟาร์ม cocoa bean แบบ AFK นั่นเอง ได้ครับ ซึ่งบอกเลยว่าฟาร์มนี้คือผมออกแบบมาแล้ว แล้วมันง่ายมากเลยทุกคน มา ซึ่งไอ้จริงๆไอ้ฟาร์มเนี้ยผมก็อยากทำมาตั้งนานแล้วนะ แต่ว่าฟาร์มนี้มันยังไม่ได้ชนะโหวตสักที มันเพิ่งมาชนะโหวตเมื่อคืนนี้เองอะเนาะ โอเค ผมจะเริ่มวางแบบนี้ฮะ คือมันทำง่ายจริงทุกคนฟาร์มนี้เป็นหนึ่งในฟาร์มที่ง่ายที่สุดในเกมเลยฮะ แต่เพียงแค่ว่านั่นแหละมันเปลืองของนิดนึง นิดนึงจริงๆ ใช่มันเปลืองของนิดนึงฮะ โอเค เราจะเอามี piston ธรรมดาไหมมี โอเค เราจะวางแบบนี้ใช่ป่ะ แล้วเราจะปลูก cocoa bean ไปเลยฮะ ปลูกรอไปเลย เงียบ อ่ะ โอเค แล้วก็จะ piston ดันมาตรงนี้ อ่ะ จากนั้นนะฮะ เราก็จะเอา dispenser จ่อตรงนี้เลย ไม่ใช่ เอาให้มันจ่อมาตรงนี้ อ่ะ โอเคฮะ แล้วจากนั้นนะฮะ เราก็ทำวงจร loop ตรงนี้เนาะ ซึ่ง loop ง่ายๆของผมก็คือ dropper ไม่ใช่ดิ observer นั่นเอง อย่างนี้เลย อ่ะ แล้วก็เอาเติม redstone dust ให้มันหน่อยนึง ไม่ทำงานใช่ไหมก็ต้องต่อไปแบบนี้ อ่ะ แล้วถ้าเกิดอยากให้มันหยุดทำงานก็คือเราก็แค่ปักรีเวอร์ฮะ โอเค อย่างนี้แล้วกัน แล้วก็ โอเค หยุดทำงาน แล้วก็ถ้าเปิด ทำงานต่อ โอเค อ่ะฮะ ดีไซน์ก็ประมาณนี้ ส่วนอีกฝั่งหนึ่ง นี้ไฟจะออกได้ไหม ถ้าอย่างนี้ไฟจะออกได้ปะ ลองดูดิ ออกได้แฮะ โอเค ถ้าอย่างนั้นก็วิธีนี้แล้วกัน โอเค น่าจะได้แล้วฮะ วงจรที่ผมงมมาแป๊บหนึ่ง โอเค เราจะทำอย่างแป๊บหนึ่งแล้วเราจะต่อ อันนี้นิดนึง ต่อรีเวอร์มาตรงนี้ โยก 1 2 ปล่อย นับ2วิพอ อ่าฮะ piston ก็จะทำงานอย่างนี้แล้วเราก็กลบวงจรนิดนึง โอเค เอาละแล้วฝั่งนี้คือผมต้องแก้อย่างหนึ่งก็คือว่าผมต้องใส่ hopper ผมต้องเอา hopper มาจิ้มไอ้ dropper ให้ได้ ซึ่งอันนี้ hopper ไม่ทำงานฮะ เพราะว่าไฟมันอันนี้ ผมงั้นผมต้องแค่ต้องย้ายมาฝั่งนี้เฉยๆฮะ ไม่มีอะไรยากเท่าไหร่ อ่ะฮะ ไม่ทำงานไหมเนี่ย ไม่ทำงาน เพราะว่าอันนี้นั่นก็ต่อให้มันต่ำลง ทำงานไหม bro ไม่มีเสียง dispenser ไม่ทำงานเหรอ นั้นลอง นั้นผมลองต่อตรงอย่างนี้เลย อย่างนี้เลยปะจุ๊บ เฮ้ย นั่นหนึ่งนะผมปิดเสียงไว้เหรอผมก็ปิดเสียงพี่ตั้นทำงานนะทำไมอ๋อ โอเคผมปิดคันโยกไว้ <laughs> แป๊บหนึ่งฮะก็ว่าอยู่โอเคแล้วจากนั้นผมก็จะต่อ hopper มาตรงนี้เลยฟึบอ่ะ แล้วก็กล่องแน่นอนครับพระเอกของทุกเรื่องครับกล่องนั่นเองกล่องกับ hopper คือไม่ต้องมีทุกฟาร์มอยู่แล้วฮะกล่องมา แมปโอเค เอาล่ะทุกคน จะบอกอะไรอย่างหนึ่งฮะ เสร็จแล้วครับ ใช่ฮะนี่คือฟาร์ม cocoa bean ของเราเนาะซึ่งมันโคตรง่ายเป็นหนึ่งในฟาร์มที่ง่ายที่สุดในเกมเลยก็ว่าได้นั่นเองนะฮะก็คือตอนนี้ก็เสร็จแล้วล่ะอ่ะเดี๋ยวผมมาสาธิตวิธีการใช้ให้ดูเนาะอันหนึ่งนะซึ่งวิธีการใช้ก็คือเราก็แค่เอา cocoa bean มาปลูกตรงนี้ใช่ปะแต่ก่อนที่เราจะปลูกอ่ะเราต้องไปเอา bone meal มาก่อนซึ่งแน่นอนครับฟาร์มนี้เป็นฟาร์มในเชิงแบบเป็นฟาร์มที่ปั๊มมหาศาลอย่างรวดเดียวอ่ะเนาะซึ่ง ไม่ต้องห่วงครับ bone meal ผมมีเยอะแบบมีเยอะจนไม่รู้ว่าไปทำอะไรนั่นเองนะโอเคเราขอเก็บของนิดนึง โอเค แล้วเราก็ขึ้นมาด้านบนฮะ ชุบชุบชุบ bone meal ผมอยู่ในเนี้ยเนี่ยอัดมาเป็นบล็อกกระดูก แล้วคือยังมีในกล่องนี้อีกฮะ เนี่ย อ่ะเอาง่ายๆก็คือว่าผมทำฟาร์มนี่มาเพราะผมอยากจะระบาย bone ทิ้งนั่นเองเนาะก็ไม่มีอะไรมากนะฮะ ชึบมากันเลยลองทดสอบฟาร์มเราดูดีกว่าชึบ โอ้ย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  โอเคย่อยเป็น bone meal ใส่ในกล่องฮะ แล้วก็ฟึบฟึบ อย่างนี้ย่อยเป็น bone meal ใส่ในกล่อง ย่อยเป็น bone meal แล้วก็ใส่ในกล่อง โอเคจากนั้นเราก็เปิดเครื่องเลยฮะ ไม่ต้องเสียดายนะทุกคนมันไม่เสียไปเพราะมันถือว่ามันยิงอากาศฮะแล้วก็แค่คลิกขวาค้างนั่นเอง ถ้าเกิดว่าเวลาเราเป๊ะนะคะไอ piston มันจะดันตอนที่มันโตพอดีนั่นเอง ก็น่าจะประมาณนี้ผู้ชมเนาะสำหรับคลิปนี้ว่าเท่านี้เนาะใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe ทุกชมนั่นเองนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมไปโหวตด้วยนั่นเองช่วงนี้ก็นั่นแหละคือคลิปผมอาจจะสั้นนิดนึงเนาะเพราะว่าช่วงนี้คือผมติดงานมหาลัยแล้วก็ช่วงนี้ใกล้สอบเลยด้วยไว้เจอกันใหม่ทุกชมนะแล้วเจอกันบ๊ายบายครับเย้